สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำการใช้งานเบื้องต้นของเครื่องมิลลิ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Onemilli นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 6 นะครับ M6 นะครับผม ส่วนฟังก์ชันก็จะมีตัวนี้จะเป็นหน้าจอนะครับ ติดตั้งมาเป็น LCD มี 3 แกนนะครับผม เป็นแกน X แกน Y แล้วก็แกน Z นะครับผม ส่วนการใช้งานนะครับก็คือตัวนี้เป็นแกน X นะครับ แกน X จะเป็นแกนยาวนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นแกน Y นะครับผม แกน Y ดูที่หน้าจอได้เลยครับ X Y Z นะครับ แกน Z ก็จะเป็นแกนขึ้นลงนะครับผม ตัวนี้นะครับ แกน Z ส่วนฟังก์ชันหน้าจอก็ใช้งานก็จะเป็นเซต0นะครับ จะเป็นตัวนี้ตัวบนตัวล่างนะครับเซต0 X Y Z นะครับผม ส่วนฟังก์ชันพวกปุ่มนี้ก็จะเป็นforward reverse เปิดหัวนะครับ หัว spindle ตัวนี้นะครับผม เปิดหัวได้เลยอันนี้จะเป็นรอบ low รอบช้านะครับผม ตัวบนก็ จะเป็นรอบเร็วนะครับ ส่วนอีกฝั่งนึงก็จะเป็นกลับทางหมุนนะครับ เป็น reverse นะครับ ตัวนี้ก็หมุนได้ 360 องศาเลยนะครับ ก็จังหวะ off ก็ต้องเบรกก่อนนะครับ ให้มันหัวหยุดก่อนแล้วค่อยเปิดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี auto ขึ้นลงนะครับ จะมี 2 แกน ตัวนี้จะเป็นแกน Z นะครับ auto แกน Z นะครับผม ตัวนี้ก็จะมี auto แกน X มาให้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นชุด gearbox นะครับ gearbox จะเป็นพวกเฟืองครับ เวลาปาดงานจะนิ่มกว่าเดิมนะครับผม การปรับ speed ตัวนี้ก็จะเป็น feed ความเร็วตายตัวนะครับ กลับซ้ายกับขวาก็อยู่ที่ตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับผม ถ้าจะปรับรอบก็ต้องมาที่ฝั่งขวานะครับ อันนี้ซ้ายขวาเหมือนเดิม เราปรับรอบปรับที่ตรงนี้นะครับ speed เป็นเกียร์ 1 เกียร์2ครับ ความเร็วก็เลือกตาม ลักษณะงานได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะมี safety ให้ครับ เวลา เรามาหมุนสุดหน้าแท่นตัวนี้ก็จะตัด table นะครับ ตัดขวาตัดนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ตรงกลางก็จะเป็นเกียร์ว่างนะครับ เกียร์ว่างสำหรับหมุน manual นะครับผม ความยาว table ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 1,300 นะครับ ความยาวฝั่งนี้ก็อยู่ประมาณ 300 นะครับผม ตัวนี้เป็นมอเตอร์ 5 แรงนะครับผม มอเตอร์ข้างบนจะเป็น 5 แรง รอบเร็วสุดอยู่ประมาณ 450 รอบนะครับ แล้วก็รอบช้าสุดอยู่ประมาณ 66 นะครับ ตอนนี้ปรับรอบช้าสุดได้ก็คือสามารถตับเกลียวได้นะครับ ก็คือผลักคันโยกฝั่งนี้นะครับ ไปที่ขวามือนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้มันก็จะมีบอก low high นะครับ แล้วก็หมุนมาที่ฝั่ง low นะครับผม พอเข้าล็อกแล้วก็สามารถเปิดสวิตช์ตัวนี้ได้เลยนะครับ รอบก็จะทดช้าลงเป็นรอบ low นะครับผม forward reverse ก็ปิดก่อนแล้วก็ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าจะกลับไปที่รอบ high ก็ผลักฝั่งนี้ไปที่เดิมนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้บอก ลูกมือก็หมุนไปที่ฝั่งขวานะครับ พอเข้าล็อกจังหวะนี้จะมีขี่เฟืองมันจะขี่กันอยู่นะครับให้เราหมุนให้มันลงล็อกนะครับแล้วก็แตะเบรกหน่อยนึงนะครับแล้วก็หมุน หัว spindle นะครับ ประมาณนี้ให้มันดังแกลบให้มันลงล็อกแล้วก็เปิดได้เลย ถ้ามันไม่ลงเวลาเราเปิดมันจะเสียงดังลั่นเลยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ถ้า พวก collet ล็อกก็ปรับตัวนี้มาที่รอบ low แล้วก็ไม่ต้องปรับตัวคันโยกบนนะครับตัวนี้ก็จะ หัว spindle ก็จะล็อกเวลาเราขันล็อก collet ก็ล็อกได้เลยครับ อาจจะลืมคลายนะครับเวลาล็อกเสร็จคลายแล้วก็กลับทำงานได้ปกตินะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น auto ใช้งานพวก reamer นะครับเก็บงานละเอียดพวกคว้านลูกสูบอะไรก็ได้นะครับ เปิดรอบช้าแล้วก็เข้าเกียร์ได้เลยตัวนี้ก็จะสังเกตที่ตัวนี้จะทำงานนะครับผม ตัวนี้จะหมุนแล้วก็โยกคันโยกหน่อยนึงครับตัวนี้ก็จะคว้าน ความเร็วก็อยู่ที่รอบนะครับแล้วก็จะมี speed ฝั่งนี้นะครับปรับ speed ได้นะครับผม speed จะมี3ระดับนะครับ อันนี้ระดับช้าสุดนะครับข้างบนจะเป็นระดับปานกลางนะครับผม ประมาณนี้ช้าสุดตัวล่างก็จะเป็นเร็วนะครับผม พอ จังหวะถึงสุดตัวนี้จะเป็นตัวตั้งนะครับเวลาถึงตัวนี้ความลึกแล้วมันจะเด้งกลับเองครับ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าตัวนี้ไม่ใช้งานก็แนะนำออกไว้เพราะว่าเฟืองเวลาเราเปิดรอบเร็วมันจะทดไม่ทันนะครับ ก็ออกไว้ตัวนี้ก็จะหยุดทำงานเลยนะครับผม ครับ หัวก็โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็ปุ่ม control ก็จะมีเป็นไฟนะครับผมปั๊มน้ำควบคุมที่นี่ได้เลยนะครับปั๊มน้ำไฟ ครับ อันนี้ on off นะครับผม ตัวนี้ก็ emergency ตัดระบบไฟนะครับ ดูชุด limit นะครับตัวนี้ก็จะมี safety มาให้อีก ก็คือเวลาเรากันเหวี่ยงขานะครับเวลาดันเข้าตัวขึ้นลงจะไม่ทำงานนะครับ เวลาเราดึงออกก็ทำงานได้ปกตินะครับ ถ้าเวลาดันเข้าถ้ามันไม่ตัดเวลาเราทำงานเผลอไปกดปุ๊บแล้วมันก็จะเหวี่ยงใส่ขาเราได้นะครับอันนี้ก็จะมี safety มาให้ขึ้นลงก็จะมี limit ตัดให้เวลาลงสุดเครื่องก็จะตัดการทำงานเลยนะครับ ดูนะครับ limit จะเป็นตัวกันชนนะครับ อันนี้ก็สุด stroke ของเครื่องแล้วนะครับผม ก็ขึ้นได้เลย ประมาณนี้ ทุกอย่างก็ทำมาค่อนข้างดีนะครับ ว่า safety ขึ้นลงได้หมด save เครื่องได้พอสมควรนะครับผม ตอนนี้เรามาดูที่ฟังก์ชันหน้าจอกันดีกว่าครับ ฟังก์ชันหน้าจอตัวนี้ผมจะเป็น train เป็นไอแบ่งรูให้แล้วกันนะครับ แบ่งรูเป็น diameter นะครับผม อันดับแรกเราก็ถ้ามีชิ้นงานอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ เราก็หาศูนย์ก่อนนะครับผม สมมติว่าศูนย์ ชิ้นงานอยู่ประมาณ100นะครับ เราก็เซตศูนย์ก่อน ฝั่งหนึ่งแต่ฝั่งขวาก็ได้ แล้วก็เซตศูนย์ก่อน แล้วก็หมุนมาที่ฝั่งซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับ สมมุติงานอยู่ประมาณ30นะครับ เราจะแบ่งครึ่ง งานอยู่ประมาณ30 แบ่งครึ่งก็จะเป็น x ตัวบนนะครับ มันจะขึ้นแถบแล้วก็กด1/2นะครับผม อันนี้ก็จะแบ่งครึ่งให้แล้วนะครับ เราก็แค่หมุนกลับไปที่ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ กลับไปที่ศูนย์แล้ว ก็จะได้ diameter กลางของชิ้นงานแกน x แล้วนะครับผม ถ้าแกน y ก็เหมือนกัน หมุนไปแต่ฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ เซตศูนย์แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง สมมติฝั่งหนึ่งก็ประมาณ20ครับผม ชิ้นงาน20ก็จะแบ่งครึ่งเหมือนกันครับผมโอเค แล้วก็หมุนไปที่ศูนย์ปื๊ดแล้วก็ มันก็จะได้ศูนย์ทุกระนาบนะครับผมถ้าได้ diameter กลางแล้ว เราจะแบ่งรู สมมติว่าจะแบ่งรูสัก6รูนะครับผมแล้วก็เข้าที่โปรแกรมนี้ นะครับ มาที่ตัวนี้นะครับตัวที่5 enter ปุ๊บเข้าที่หน้าโปรแกรมครับ ระนาบ x y อันนี้เราก็ไม่ต้องใส่แล้วนะครับผม เพราะเราหาศูนย์ได้แล้วนะครับผมตัวนี้ก็เป็น diameter ชิ้นงานเท่าไหร่ ตัวนี้ผมใส่ไป100สมมติว่าเปลี่ยนไป50นะครับผม enter save นะครับ ตัวนี้ hole number รูสมมุติรูจำนวนกี่รูนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่า6รูก็ใส่ไป6รูได้เลย ก็กด enter save 6รูนะครับ ตัวนี้หมวดองศาองศาเริ่มก็ให้ใส่เป็น0ไว้นะครับ มาจบที่ตัวนี้องศาจบมาจบที่360องศา จะแบ่งเป็นครึ่งวงกลมก็ได้ อันนี้ผมแบ่งเป็น1ครับเป็น360แต่โปรแกรมครบแล้วก็เริ่มได้เลยนะครับผมปึ๊บมันจะเข้ามาที่หน้าโปรแกรมนะครับ อันนี้รูที่1นะครับ มันจะบอกว่าหมุนมาฝั่งนี้50นะครับ มันจะไปฝั่งนี้50ก็เป็น100นะครับรูที่1เราก็หมุนมาปึ๊ดนะครับ ถึงศูนย์รูที่1มันก็จะย้ายจากจุดกลางนะครับ มาถึงจุดนี้นะครับมันจะมีจุดตำแหน่งบอกเป็นจุดแดงนะครับผม รูที่1เราเจาะเสร็จแล้วก็รูที่2ก็จะเลื่อนลงมาตำแหน่งมันจะมีบอกถึง6รูนะครับอันนี้รูที่1อยู่ รูที่2ก็กดลงมาอีกทีหนึ่งมันก็จะเลื่อนไปที่ข้างบนนะครับ ตำแหน่งจะจุดแดงจะเลื่อนไปที่ข้างบนแล้วก็เราแค่หมุน ไปถึงเลข0นะครับ ตำแหน่งก็อยู่ที่0ก็ตำแหน่งจุดแดงจะย้ายขึ้นมาตรงนี้นะครับอันนี้รูที่2แล้วนะครับรูที่3ก็เหมือนกันครับตำแหน่งเราก็จะย้ายไปเรื่อยๆเป็น1วงกลมนะครับ ตำแหน่งรูที่3ก็จะย้ายมาฝั่งนี้เห็นไหมครับเราก็หมุนแค่ table ไปแล้วก็เจาะรูที่4ก็เหมือนกันนะครับ5 6รูที่6จะจบตรงนี้นะครับรูที่7มันจะมาเริ่มที่รูที่1ใหม่นะครับ มันจะนับวนไปเรื่อยๆแล้วก็แค่ตั้ง jig ไว้นะครับเจาะแบ่งรูได้เลยโอเค ก็ประมาณนี้นะครับแกน เครื่องมิลลิ่งครับ ฟังก์ชันค่อนข้างครบครับมีดิจิตอลมาให้3แกนพร้อมใช้งานเลยครับผม คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมเบื้องต้นครับ ตัวนี้ก็ล็อก table ทั่วไปนะครับ ล็อก table แกน X แกน Y นะครับจะมีแกน Z ด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีระบบน้ำมันมาให้นะครับระบบน้ำมันตัวนี้จะเป็นดิจิตอลนะครับผม น้ำมัน auto กระปุก auto นะครับตัวนี้มันจะเลี้ยงรางสไลด์พวกแกน X Y Z นะครับจะกระจายไปทั่ว อันนี้ก็ ก่อนส่งเราจะเซตน้ำมันให้เต็มเลยนะครับตัวนี้ก็สามารถตั้งค่าได้ความเร็ว ก็กดเซตนะครับเวลาตั้งค่า ตอนนี้ก็คือ2ชั่วโมง มันจะปั่น6วินาทีนะครับ2ชั่วโมงก็คือ120นาทีนะครับจะปั่น6วิอันนี้เราก็สามารถปรับตั้งได้ก็คือลูกศรขึ้นลงได้เลยนะครับ
เริ่มถ่ายเบื้องหลังถ่ายเบื้องหลัง
เซตอีกทีนึงก็จะมา ที่ ฝั่งนี้จะเป็นวินาทีนะครับก็ตั้งได้เลยนะครับ8วิ10วิก็ได้อันนี้ผมแนะนำตั้งไม่เกิน10นะครับเพราะว่าน้ำมันเดี๋ยวมันจะลงมานองพื้นเกินไปเยอะเกินไปนะครับพอเราตั้งเสร็จปุ๊บเราก็เซตศูนย์อีกทีนึงนะครับ มันก็จะ save เข้ามาที่130แล้วนะครับ130นาที จะปั่น8วินาทีนะครับ เติมน้ำมันก็จะเติมเปิดแล้วก็เติมตรงนี้ได้เลยสังเกตที่จะมี H บอก L ก็คือ low นะพี่ ก็คือเวลามันหมดมันจะร้องเตือนนะครับตัวนี้ตีตีตีแล้วก็เราแค่เติมน้ำมันก็เสียงก็หายไปนะครับผม ประมาณนี้เติมให้ถึงประมาณขีดนี้นะครับ โคมไฟนะครับ ท่อน้ำนะครับลิเนีย3แกน ก็ครบนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแถมตัวตั้งระดับให้นะครับ ตัวนี้จะมีพิเศษหน่อย เป็นตัวใหญ่ก็จะมีตัวตั้งระดับเป็นตัวนี้ให้ครับ ตั้งระดับน้ำให้ก่อนส่ง ตอนส่งเสร็จแล้วก็ตั้งระดับให้ครับ ตั้งระดับตั้งพวกหัวนะครับ เซตศูนย์เซตปากกาให้นะครับ ก่อนส่งนะครับ ส่วน วิธีตั้งคอตั้งอะไรเดี๋ยวเราก็จะไปแนะนำที่หน้างานอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็เครื่องนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับงั้นก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ